บ้านหนองเต็ง ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ในชุมชน 1,873 ไร่ มีประชากรจำนวน 94 ครัวเรือน ลักษณะพื้นที่เหมาะแก่การทำการเกษตร ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ มีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ เช่น ลำห้วยฝั่งแดง
เดิมทีแล้วนะครับ ชาวบ้านก็ไม่มีทุนที่จะทำเกษตรผสมผสานหรือว่าเกษตรในช่วง ฤดูแล้งหลังนานะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วไม่มีอะไรทำชาวบ้านก็อยู่เฉยๆเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปธรรมดาบางคนก็ย้ายถิ่นฐานไปรับจ้าง บ้าง แต่พอดีทาง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืนนะครับ โดยมีพนักงานท่านวัชรินทร์ถูกธรรมนะครับ แล้วก็มีพนักงานอำเภอนะครับ ที่เปิดโอกาสหรือว่าให้ผมมาประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวกับพี่น้อง ชาวบ้านนะครับ ให้ มีทุนที่จะทำการเกษตรนะครับ
หากย้อนไปถึงสถานการณ์ของชุมชนตอนยังไม่เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ชาวบ้านที่นี่มีรายได้น้อย รายได้ไม่เพียงพอ ขาดทุนในการสนับสนุนอาชีพ และขาดองค์ความรู้ในการทำเกษตรผสมผสาน จนกระทั่งได้รู้จักกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จากพัฒนากรประจำตำบล และผู้นำชุมชนที่ประชาสัมพันธ์ จนสามารถสมัครสมาชิก และเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ จากกองทุนผ่านสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน
ประชุมกลุ่มก่อนนะคะว่าไผสิมาเข้าโครงการนี้ถ้าประชุมได้แล้วก็เขียนโครงการยื่นหนังสือกู้ค่ะ ปลูก มันนะคะแล้วก็ปลูกฟักทองแล้วก็ปลูกโกโก้ค่ะตอนนี้สวนเพิ่น ค่ะเริ่มแรกก็ต้องเตรียมดินเนาะค่ะนะคะเมล็ดพันธุ์แล้วก็ซื้อท่อน้ำ PVC นะคะท่อระบบน้ำหยดของเฮานี่แหละค่ะน้ำไอสปริงเกอร์ก็ซื้อมูลไก่เพื่อมารองพื้นก่อนเตรียมดินก่อนค่อยปลูกกันนะคะ คือสิมีปัญหาช่วงหน้าฝนนะคะฝนเล็งๆแบบว่า เฮาปลูกพืชมันสิบ่ค่อยขึ้นนั่นนะค่ะ คือปลูกข้าวโพดนี่ถ้าฝนดีแฮงมันก็บ่ขึ้นนะคะบัดนี้ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันใหญ่แล้วถ้าเกิดมีพายุเนาะค่ะฝนตกมีลมมาก็เฮ็ดให้ต้นข้าวโพดสิล้มตอนที่มันเป็นฝักแล้วคือเสียหายเลยเด้อค่ะบ่ได้ผลผลิตเด้อค่ะได้ก็บ่เต็มนะคะ ก็แก้ปัญหาก็คือว่าเฮาก็ต้องหลีกเลี่ยงก็คืออย่าปลูกช่วงนั้น หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเพาะเมล็ดพันธุ์ใส่กระถาง เพาะใส่กระถางแล้วค่อยไปปลูกลงดิน เพื่อสิให้มันบ่ดินมันสิบ่รัดแน่นนั่นนะค่ะ ภัยแล้งก็ต้องใช้ระบบน้ำล่ะค่ะก็คือรดน้ำให้รดให้เปียกๆคือยามมื้อแลงน่ะค่ะตอนแลงต้องรดน้ำเปียกๆเพราะว่ายามมื้อเช้านี่เราบ่ต้องรดเลยเพราะว่ามันสิเฮ็ดใบมันลวก คือต้องรดแต่ตอนเย็นน่ะค่ะค่ำๆปัญหาการตลาดคือมันจะมีบางช่วงที่ว่าของมันล้นตลาดเนาะค่ะข้าวโพดเนี่ยมีแม่ค้ามันก็สิหลายคนเนาะค่ะแบบคนปลูกหลายๆ ก็สิได้ราคาถูกแหน่ถ้าเราอยากให้มันได้ราคาดีเราก็ต้องขายเองค่ะ คือเอามาต้มต้มแล้วก็กระจายตามชุมชน ค่ะ
ตั้งแต่ยืมเงินมานะคะ ก็จะมาประชุมเตรียมกลุ่ม ให้ว่ากลุ่มจะทำยังไงถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ และก็ในการดูแลพืช และก็แนะนำการตลาดนะคะ ให้ไปจำหน่ายที่ตลาดประชารัฐอำเภอน้ำยืนนะคะ แล้วก็น้องเขานะคะกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ในทางไลน์ในทาง Facebook นะคะ ขายก็จะมีคนมาซื้อในสวนนะคะ เพราะว่าสวนนี้จะเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะ
กลุ่มเกษตรผสมผสานปลูกพืชหมุนเวียนในวันนี้ มีวิธีการดำเนินโครงการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เริ่มจากการจัดซื้อวัสดุ เช่น เมล็ดพันธุ์ มูลสัตว์ ท่อ PVC เพื่อวางระบบน้ำ จากนั้นเข้าสู่การเตรียมดิน เตรียมแปลงปลูก เป็นรุ่นทั้งหมด 5 รุ่น ตามสเต็ป 10 วัน ปลูก 1 ครั้ง เน้นการปลูกข้าวโพด แตงโม ฝรั่ง พืชผัก ซึ่งปลูกประมาณ 65-75 วัน ก็ได้เก็บผลผลิต โดยนำขายตลาดประชารัฐ ถนนคนเดิน และมีลูกค้ามารับที่สวน เกิดรายได้อย่างน้อยต่อเดือนกว่า 27,000 บาท
ก็ได้มายืมเงินของบทบาทสตรี ก็ได้ช่วยเสริมขึ้นไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะก็ดีกว่าเก่าอยู่จ้ะเฮ็ดให้ครอบครัวนี่ได้ ขายของส่งลูกเรียนอิหยังจั่งซี้นะคะ มันก็บ่ลำบากปานใดค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนี้นะคะก็จะพากลุ่มแม่บ้านนี้นะคะขนผลผลิตออกไปขายที่ตลาดประชารัฐอำเภอน้ำยืน ซึ่งจะขายดีมากนะคะ และกลุ่มนี้ในการไปขายนะคะ ก็จะมี นักดนตรีของนพตนะคะ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบไปด้วยนะคะ ไปขายผลผลิตแล้วก็เล่นดนตรีที่ตลาดประชารัฐด้วยค่ะ ก็จะเป็นจุดขายทำให้ขายดีด้วย
ผลสำเร็จก็คือสมาชิกในกลุ่มเรานี่ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น จากที่เคยแบบว่าขาดๆกันแค่นั้นแหน่ก็ได้มีเพิ่มเข้ามา เว้าง่ายๆว่าส่งลูกเรียนได้เด้อค่ะเพราะว่ามันได้เงินมันเข้ามาเรื่อยๆส่งลูกเรียนหนังสือได้ค่ะ ชีวิตก็ดีขึ้นแต่ละครัวเรือนก็รู้สึกว่าสิพัฒนาขึ้นไปหลายนะคะตั้งแต่มีตัวนี้เข้ามานะคะ
หากวิเคราะห์ภาพความสำเร็จแล้ว กลุ่มเกษตรผสมผสานปลูกพืชหมุนเวียน มีพี่เลี้ยงที่สำคัญให้การสนับสนุน เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องของการตลาด ฝ่ายปกครองอำเภอน้ำยืน ช่วยเหลือเรื่องการซ่อมแซมฝายชะลอน้ำ พร้อมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขาม ช่วยประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตร ทำให้มีผู้มาศึกษาดูงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สมาชิกมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น มีอาชีพ มีความรู้เรื่องการทำเกษตร และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นนักเรียนรู้จากปัญหา โดยเฉพาะเรื่องภัยแล้ง น้ำท่วม และภัยธรรมชาติ ทำให้มีการวางแผนการปลูกพืช ผัก อย่างเป็นระบบ สามารถสร้างงานสร้างรายได้ เสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ ให้แก่กลุ่มสตรีบ้านหนองเต็งได้เป็นอย่างดี
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับเป็นกองทุนกู้ยืมเงินดอกเบี้ยต่ำร้อยละ 0.10 เป็นกองทุนที่เปิดโอกาสให้สตรีกู้ยืมเงินเพื่อไปประกอบอาชีพเพื่อพัฒนารายได้พัฒนาครอบครัวนะครับก็ขอให้กำลังใจกลุ่มอื่นๆนะครับเชิญชวนสตรีที่ยังไม่เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับสมัครมาเป็นสมาชิกเพื่อที่จะแสวง
การกู้ขึ้นอีกแน่จังซี่นะคะแล้วก็อยากให้เพิ่น อยากมีการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพสตรีนะคะ แม่นค่ะแล้วก็อยากขยายเวลาการใช้หนี้คือปกติแล้วเพิ่นสิใช้2 ปีนะคะระยะเวลา2 ปี อยากให้ขยายไปอีกแน่จัก เป็น3 ปีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณผู้นำชุมชนด้วยค่ะที่แล้วก็ขอบคุณพัฒนากรตำบลขอบคุณพัฒนาการอำเภอขอบคุณ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดอุบลนะคะที่มีโครงการมาสนับสนุนให้สตรีเฮาได้มีอาชีพที่มั่นคงนะคะแล้วก็ได้เฮ็ด ใส่ในชีวิตประจำวันในครอบครัวอย่าง แบบว่ารายได้ของเฮาก็เพิ่มขึ้นนะคะก็ขอขอบคุณ